ล้องหน่อยสิคะ เคี้ยวเคี้ยวสวยด้วยนะ เคี้ยวสวยๆนะคะ อร่อยไหมคะลูก อร่อยเหรอคะ
เอาพี่มัดลงไปทานข้างล่าง พี่มัดครับ
อร่อยมากแค่ไหนคะ
มากมาก
เสร็จแล้วลูกชิม
มากเลยเหรอคะอ๋อ
นี่น้ำขนมของทาน โอ้น่ากินเนาะ น่ากินเลยมากเลย น้ำของกินยิ้มยิ้มโชว์ดิ
ไม่น่ากินเข้าไปนะ
น้ำของกินยิ้มยิ้มโชว์ดิ
เดี๋ยวเอาส่งให้อาเอ๋อกับคุณปู่ดูนะ
ไม่ไประวังนะ
น้ำ
คะ
เนี่ย
ของ
นะคะ
เข่า
อืม น้ำอยู่ป่ะ
แม่ค่ะทำไมของพี่มาได้เยอะกว่าหนูอ่ะ
น้ำอยู่ป่ะ
อะไรนะคะ
ทำไมของพี่มาได้เยอะกว่าหนู
ไม่เอากว่ามีคราวที่แล้วเก็บไว้ให้หนูกินให้หมดก่อนลูก
มี ในนั้นก็มี พี่เล็กแบ่งไว้ให้แล้วเท่ากันเลยอยู่ใน
เท่ากัน
ใช่ถ้าหนูจะเอาอีกเดี๋ยวพี่เล็กเอามาให้เดี๋ยวพี่เล็กตักมาให้เดี๋ยวนี้เลย
หนูกินเส้นก่อนลูกหนูกินเส้นก่อน นี่แม่แย่งกินที่มัดไปอันหนึ่งด้วย
มีอยู่ในนั้นเดี๋ยวพี่เล็กเอามาให้นะ ทวง
ใส่ถ้วยเอา
เธอมีทวงฉันด้วยเหรอ
มากินแล้ว
นี่ไง